สีดำเหมือนกันเลย
อี พี สอง ของการฮันนีมูนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ใช่
วันนี้เป็นวันของธรรมชาติครับ เราจะไปดูน้ำตกนะฮะที่
หน่อย
lauterbrunnen ครับ แล้วก็
นี่ฮะทิสกอเรียนา
ไปขึ้นไปบนยอดเขา Schilthorn ครับ แล้วก็กินข้าวกับวิวที่มันโกงขนาดนี้ฮะ วันนี้เห็นหิมะแบบเต็มตามากๆ
ว้าว
พาไปดูกันครับ เราเริ่มเดินทางโดยรถไฟกันเหมือนเดิมนะครับ คือที่เนี่ยพอเริ่มชินแล้วเนี่ย การขึ้นรถไฟก็ไม่ยากเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยบอกค่อนข้างชัดเจน แล้วก็สิ่งสำคัญคือวิวมันสวยตลอดทางจริงๆครับ
สวัสดีวันที่สองครับ วันนี้เรามากันที่ lauterbrunnen ฮะ วันนี้น่าจะเดินเยอะมาก
มันมีตัว S ด้วย
แน่นครับ Lauten lauterbrunnen ฮะ
Lauter
Lauten พูดไม่ถูก
Lauterbrunnen
โอเค ไป ลงจาก โอเค วันนี้เราจะน่าจะเดินเยอะมาก คือยังไม่ได้ดูว่าต้องเดินไปยังไง
เออ ตามคนอื่นไปก่อน
<laughs> ตามตามเข้าไปก่อน เหมือนเมืองนี้ เหมือนเมืองนี้ยังไม่หนาวเท่าไหร่ คือชุดฉันหนามากอะชุดฉันพร้อมลุยหิมะมากเลย
สิบองศาเอง
เอาสิบแล้วเหรอ อ๋อ มันแบบมันร้อนกว่าที่คิดนะ เออ โอเค ใช่ ไม่น่ามี ก่อสร้างตรงนั้นอยู่ <laughs> แน่นอนเราต้องไปน้ำตกกันนะ ข้างหลังเรานี่ก็ว้าวนะ ว้าวอยู่นะข้างหลังเนี่ย
เออแค่นี้พอละได้ไหม
พอแล้วเหรอ ยังไม่ถึงน้ำตกเลย
เหนื่อยอะ
Baicha <laughs> นี่มันแบบเห็นต่อหน้าต่อตาของจริงสวยมากเลยนะ เดินกันมาแป๊บแล้วฮะ เห็นน้ำตกละนี่ ซึ่งจริงๆก็จะมีที่เดินไปถ่ายรูปใกล้ๆอยู่นะ แต่ว่า มันแบบเจอก่อสร้างเยอะอะก็อาจจะ เท่านี้เพราะว่า เดี๋ยวต้องเดินอีกเยอะ นี่ไหน Baicha ชี้น้ำตกหน่อย เย่ถึงแล้ว
ก็ดูท่าจะอีกไกลมากๆกว่ามันจะถึงจุดถ่ายรูปตรงนั้นนะฮะ แล้วก็เท่านี้ก็สวยแล้วแหละ โอเค ตั้งกล้องถ่ายเก็บวิวไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นกระเช้าแล้วก็เดินทางกันอีกไกลมากครับ
lauterbrunnen ประมาณนี้ครับ ไปต่อละ ว้าว Baicha สุดยอดเลย
แล้วทำไมไม่
แวะกินคาเฟ่ก่อน <coughs> เนี่ยชื่อว่า Flavor
หรือเปล่า
ให้เช็คก่อน ไอติมสีดำเหมือนกันเลย
หรอ
ใช่
แต่ถ้าใส่สีครี นี่
เป็นโอวัลตินแบบเขาเรียกว่าโอเวอร์มอลต์เนาะโอเวอร์มอลต์
โอ้โหมอจี
<coughs> อันนี้ช็อกโกแลต
มันรู้คือสี
แล้วเขามีนี่มาให้ด้วยที่ Baicha ชอบกินเมื่อก่อนอ่ะ
yes
อืม Truly Coffee มันจะเป็นช็อกโกแลตแบบ
ที่หลังก็ไปญี่ปุ่นแทนแล้วกันนะ
ไม่ต้องกินที่สวิสสิคะ หวานแบบหอมๆหวานๆอะไรเงี้ย อืม มันเนื้อมันแน่นอ่ะ
โอวัลติน
โอเค
<laughs>
จ้ะแล้วพอถึงตรงนี้ปุ๊บอะเราจะต้องนั่งรถไฟไป murren
อ่า
อ่า ก็ชฟ
โอเค
ใช่
นี่ทำเสียงแบบเอออย่างนี้นี่เองแบบไม่รู้เรื่องอะไร
การเดินทางวันนี้คือเราต้องขึ้นกระเช้าแรกก่อนครับเพื่อที่จะไปนั่งรถไฟต่อที่ไปเมือง
ขึ้นมาปื๊ดถึงไงหูอื้อเลยอะ
murren ครับ
เดินออกมาจากกระเช้าก็ขึ้นรถไฟต่อเลย
ใช่
ใช่ไหมเราจะไป murren กันต่อครับ มันว้าวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งวิวตลอดข้างทางของรถไฟคือสวยมากอะมันเหมือนกับเห็นเป็นชั้นต้นไม้หิมะ แล้วก็มองเห็นภูเขาไกลๆด้วยนะครับ
Right.
เอาเป็นกันแดดไหมคือมันไม่หนาวเท่าไหร่นะเอาจริงเพราะว่ามันร้อนแดดใกล้เมฆมากโหตรงนั้นน่าเป็นลานแบบหิมะใหญ่ๆเลยอะว้าวนี่เราก็เดินเดินตามเข้าไปนะไม่รู้ไปไหนคือเดินเดินตามเข้าไปก่อนตอนนี้จุดหมายของเราก็คือเราจะไปที่ยอดเขานะครับซึ่งยังออกชื่อไม่ถูกเลยเหมือนกันนะสลิทสชิตซอนอะไรสักอย่างโอเค
อุ้ยเหมือนญี่ปุ่นเลย
ที่นี่เขาก็จะมี
ความรู้สึกเหมือนญี่ปุ่น
น้ำให้กินนะเนี่ยสามารถกินได้เลยนี่เราต้องไปขึ้น cable car ตรงนั้นแน่เลยโรงแรมนี้สวยเนาะโอเคเรามาถึงตรงที่เป็นเครนละวันนี้คือแบบเดินทางอย่างเดียวเลย
ทุกคนให้ใส่รองเท้าผ้าใบมา
ตอนนี้ได้ตั๋วแล้วครับสรุปก็คือชื่อว่า Schilthorn ใช่ไหม Schilthorn เมื่อกี้ทางคนขายตั๋วเขาพูดประมาณเนี้ย
ชื่อฟรอน
นี่ขนาดอ่า Swiss Travel Pass เนี่ยเราได้ลดครึ่งหนึ่งยังแบบแปดสิบหกฟรังอ่ะ
สองคน
สองคน
ในการขึ้นกระเช้ารอบนี้บรรยากาศจะเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าเราจะเห็นคนเล่นสกีลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เริ่มมีหิมะมากขึ้นต้นไม้น้อยลงครับ
ขึ้นไปสูงเรื่อยๆอีก
จนมาถึงจุดนี้นะครับ ก็มีโซนให้เราได้นั่งดูวิว แล้วก็
พอได้อยู่นะ
กินข้าวกัน คือวิวสวยแบบ
ทำไมรู้สึกไม่ค่อยหนาวเนาะ
อลังการมากๆอ่ะ
เออ
ของจริงคือสวยกว่านี้อีกนะ
ตรงนี้ก็เป็นวิวแบบ
สวยกว่าในภาพครับ
สู่เวิ้งว้างอันไกลโพ้นว้าวเราต้องถ่ายรูปกันตรงนี้คือมันก็เป็นดาดฟ้าสูงๆเนาะที่แบบว่ามีวิวอยู่รอบๆตั้ง สามพัน กว่าบาทนะก็อยู่สักพักหนึ่งแล้วกันแต่ว่ามันก็ว้าวอยู่นะวิวอ่ะมันก็ว้าวที่จะได้เลย
จุดนี้ก็จะเป็นระเบียงยื่นออกมาให้เราเดินนะครับ ซึ่งพื้นเนี่ยมันก็จะมองเห็นด้านล่างได้ด้วย แล้วผมแบบไม่ไหวว่ะกลัว
ยังกลัว
แต่ว่าภรรยาฉันไม่กลัวจ้ะ เดินออกไปแล้วก็ยืนถ่ายรูปวิวอยู่ตรงนี้เปล่า
มันก็ว้าวอยู่นะวิวเนี่ย
ถ่ายนกนะ
แต่นั่งกินข้าววิวแบบนี้ก็โกงอยู่พอสมควรนะ <laughs> เฟรนช์ฟรายแล้วก็ไส้กรอกเอาแบบง่ายๆเลย
ซึ่งขายวันนี้ก็ราคาสูงมากครับ อย่างเฟรนช์ฟรายเนี่ยถ้วยนี้ก็เกือบ
เมฆ
หนึ่งพัน นะ แล้วก็ไส้กรอกก็ชิ้นละ
เมฆมันมาปกคลุม
หนึ่งพันบาท
นี่ปกคลุมเขา
เรา
ช็อกแต่ก็สวิตเซอร์แลนด์ครับ
เลย โอเค
What do you get for me?
<coughs>
<laughs> French fries and hot dog
ใช่ นี่คือมื้ออาหารของเรา
and sausage. อยู่ๆวิวก็หายหมดเลย
นั่นน่ะสิ วิวหายหมดเลย อะไรนะ อันนี้อร่อยใช่ไหม
อันนี้อร่อยนะ
ซึ่งการกินเฟรนช์ฟรายร้อนๆกับไส้กรอกร้อนๆกับวิวแบบนี้มันก็ก็ฟินไปอีกแบบนึงเหมือนกันนะ
แต่ว่าไหม
แดดแรง อือหือ
โอเค
อย่างเหนียว
<laughs>
อือหือ
เหนียวกว่า
โอ้โห
หรือเขากินกันอย่างนี้
ว้าววิวมาแล้ว คือตอนนี้เราเพิ่งรู้ว่าเรายังไม่ถึง Schilthorn ยอดสุดเพราะว่าเราเพิ่งเห็นว่ามีร้านพิสกอเรียอยู่ด้านบนอีก ตรงนั้นอีก พอดีหมอกเพิ่งหายไปฮะ โอเค เราจะไปตรงนั้นกันต่อ โอเค โอเค เรากำลังจะไปสูงกันต่อ ไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
อืม
ยิ่งพอขึ้นกระเช้ารอบนี้ยิ่งเหมือนไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยครับเพราะว่า
ว้าว เลย
รอบข้างมันเวิ้งว้าง
นี่คนก็เล่นสกีตรงนั้น
แล้วก็ด้านล่างมีคนเล่นสกี
ส่วนเรานี่ฮะพิสกอเรียนะฮะ
เขาเล่นกันมาจากสูงมากๆอ่ะ คือดูแล้วก็รู้สึกเสียวแทนเลยอะ มาถึงก็ต้องเดินบันไดขึ้นมานิดนึงฮะ
อืม
ฉันก็เหนื่อย <laughs> อากาศออกซิเจนก็น้อย เราไม่ได้ไปสวนร้านอาหารนะครับ
เฮ้ย
แต่ว่าเดี๋ยวจะออกไป
โอ้โห my god
ดูวิวด้านนอกเลย
เออ โอ้ย
I'm going blind.
ตายไม่ปรับแสง
So bright.
<laughs> มัน เฮ้ย โอเค เริ่มปรับสภาพได้แล้ว แต่ว่าฝั่งนี้หันฝั่งนี้ได้ คือเมื่อกี้ว่าสูงแล้ว อันนี้สูงไปอีก
ก็คือไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มาก่อนในชีวิตนะ ตื่นเต้นมากครับ อากาศด้านบนก็เย็น แต่ว่าด้วยความที่แดดร้อนเนี่ยก็เลยมีความอุ่นๆนะฮะ เราใช้เวลาอยู่บนนี้เพื่อที่จะเก็บภาพกันอยู่พักหนึ่งเลยเพราะว่าน่าจะไม่ได้ขึ้นมาบ่อยๆ
ไม่ค่อยเห็นนะ
มองไปเห็นแต่ภูเขาหิมะนะครับ ล้อมรอบเลย คือเขาขึ้นมาสร้างยังไงก่อน
เย็นเหรอ <laughs> ก่อนเย็น โอเค เอาสุกเราใส่เข้าไปในนี้ ไม่ได้ ไม่เข้าอีก โอเคเรา
<laughs> แปลกมาก
พอแล้วสำหรับวันนี้
So weird.
เพราะว่ารู้สึกเหนื่อยแล้ว เออด้านบนนี่คือเป็นร้านอาหารนะครับ เราไม่ได้ขึ้นไป พิสกอเรีย สุดท้ายวันนี้เราจะไปเดิน trail กันที่เขามีเส้นทางไว้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะกล้าเดินได้ขนาดไหนนะ ใครจะเดินตรงนั้นวะนะ คือเขามีทางนี้ด้วยอ่ะ แบบให้คนเดินอ่ะ โอเคไปชาเราพักตรงนี้ก่อนพักตรงนี้ก่อน ตรงนี้พอ <laughs> ตรงนี้ก็สวยแล้วนะพี่ว่านะ
เฮ้ยเขาจะเดินไหม
โอ้โห ว้าว no
You're so brave.
<laughs>
No. So safe. You know, you.
Yeah yeah I know I know I know what โอเค
Oh, be careful.
เราน่าจะต้องถ่ายรูปด้วยกันนะคะเนี่ย ประเด็นคือฉันน่ะกลัวความสูงไง ไปเถอะ เนี่ยคือพื้นมันแบบเห็นด้านล่างอ่ะ แล้วก็แบบ เหนื่อยอะไร เหนื่อยเดินเนี่ย
เป็นยังไงบ้างวันนี้
เฮ้ยวันนี้โอเคนะ โอเคกว่าที่คิด ตอนแรกนึกว่าจะไม่เห็นอะไรเลย ก็พอแล้ว
พอแล้ว
วันนี้ <laughs> วันนี้พอแล้ว
ไม่ไปแล้วเหรอ กินกินแมววาว
ไป ไปชาไปไหวเปล่าล่ะ
ไม่ไหวละ
เออนั่นไงเขากลับไปว่ะ
ซึ่งช่วงเย็นเราก็แวะกินไอศครีมนะครับ
ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ก็เป็นช็อกโกแลตนะฮะ เป็นช็อกโกแลตดูไบว่ะ
ไอติมอันแรกที่เรากินที่นี่ครับผม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยอาหารจีนนะครับ ก็เป็นข้าวผัดไก่
มื้อเย็นวันนี้
ซึ่งก็จานละเกือบๆ หนึ่งพัน นะนะ คือที่สวิตเนี่ยอาหารเขาราคานี้มาตรฐานเลยครับ
อืม
แพงเหมือนกัน แพงมาก นอกจากข้าวผัดไก่แล้วนะครับ วันนี้เราสั่งเป็นเนื้อผัดน้ำมันหอยมาด้วยนะครับ
หน้าตาไม่ค่อยเหมือนผัดเปรี้ยวหวานเท่าไหร่
เป็นไงคะ
ฮะ
หน้าตาไม่ค่อย
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้สั่งผัดเปรี้ยวหวานแล้ว
อ้าวเราสั่งอะไรคะ
เราสั่งผัดน้ำมันหอย
อ้าวเหรอโอเคผัดน้ำมันหอยขอโทษที
จริงๆนะ
โอเค ปิดท้ายกันด้วยมื้ออาหารนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไป
สงสาร
จะพาไปไหนต่อ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ อ่ะ ส่งท้ายด้วยวิวสวยๆ ของภูเขาสีชมพูจากพระอาทิตย์ตอนเย็นครับ